ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอามาดูเรื่องของวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะจะไปดูความเดือดร้อนของ สิบสาม ครอบครัวที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้โดนไฟไหม้ไป ชีวิตต่อจากนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
บ่ายเมื่อวานนี้ครับเกิดเหตุไฟไหม้ชุมชนท่าน้ำบางศรีเมือง
คุณผู้ชมคะทันทีที่รู้ข่าวว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ย่านท่าน้ำบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรี จุ๋มและทีมงานก็รุดมาที่เกิดเหตุ และนี่คืออาหารมื้อแรกที่จุ๋มได้ร่วมวงกินข้าวกับผู้ประสบอัคคีภัย หลังจากที่หลายชีวิตหลายครอบครัวได้หนีตายกันอลหม่าน ชีวิตหลังจากนี้พวกเขาจะอยู่จะกินกันอย่างไรล่ะคะ วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองค่ะ
อาหารมื้อแรกที่ผู้ประสบอัคคีภัยท่าน้ำบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีได้ล้อมวงกินข้าวท่ามกลางซากปรักหักพังและควันที่คุอยู่ตลอดเวลามันเป็นเหมือนฝันร้ายของ สิบสาม ครอบครัวที่พักอาศัยในบ้านเช่าแห่งนี้
น้องแหม่มเล่าให้พี่จุ๋มฟังหน่อยก่อนเกิดเหตุน้องแหม่มมีลางสังหรณ์อะไรลูก
ก็ฝันค่ะ ฝันได้สองวันค่ะ ว่าตรงที่หนูอยู่เป็นตึก แล้วตอนนี้มันถล่มอ่ะ หนูหนีตายได้แค่เสื้อผ้ากับรถค่ะ
เออ
แล้วก็วันจริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
ค่ะ
ได้แค่รถค่ะกับเสื้อ
อืม
ไม่กี่ตัวค่ะ
ค่ะ
หยิบได้ก็ไปเลยค่ะ
พี่คะเมื่อวานถือว่าเป็นฝันร้ายของชีวิต
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้พอตื่นเช้าวันใหม่มาเป็นไงบ้างคะ
ก็มาเห็นสภาพที่ไฟไหม้ตรงที่ตัวเองเคยอยู่เคยพักเคยอาศัย ก็หดหู่ใจค่ะ
อืม
มันยังนึกภาพเก่าๆที่เราเคยอยู่เคยรักษามานานตรงนี้ค่ะ ของทุกอย่างก็คือไม่เหลือเลยค่ะ
อืม
มันมันช่วงนี้คือคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ แม้แต่ที่จะพักยังไม่รู้ว่าจะไปพักอยู่ตรงไหนค่ะ
เปลวเพลิงที่มอดไหม้นานถึงสามชั่วโมงทำให้ สิบสาม ครอบครัวต้องเป็นผู้ไร้บ้านขาดที่พักทรัพย์สินที่สะสมมาต้องมอดไหม้ไปกับเปลวเพลิงบางคนเหลือเพียงชุดชุดเดียวที่หนีตายออกมาจากกองเพลิง
ที่มองไปเขาก็ร้องไห้ร้องห่มวิ่งกันมาเราก็เห็นว่าไฟไหม้ไฟไหม้เราก็ตกใจแทบจะช็อกเลยวิ่งไปดูนี่ร่วงตรงโน้นเลยอ่อน ไปจะไม่ไหวเพราะว่าเราก็ลงทุนไปเยอะเนาะ ซ่อมแซมตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไหม้ไปหมดเลยเราก็เห็นเราก็ห่วงลูกบ้านเรากลัวลูกบ้านเราจะเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย มันก็ไม่สบายใจมันก็ตอนนั้นอ่ะมันมันเหมือนสมองเราไม่รับรู้อะไรแล้ว
พอวิ่งเข้าไปดูมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะ มัน มองเข้าไปแล้วมันเห็นสภาพอย่างนั้นในห้องก็ไม่เหลืออะไรมันน้อยใจแล้วก็ นึก มันอัดอั้นตันใจอะค่ะ ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ
อย่างคำโบราณที่ว่าโจรปล้นสิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวมันเป็นที่สุดของการสูญเสียอย่างโชคดีที่มีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมด้วยช่วยกันบริจาคสิ่งของที่ขาดเหลือเพื่อมาเยียวยาผู้ประสบภัยให้ยืนขึ้นมาสู้กันใหม่ หากท่านใดจะร่วมด้วยช่วยเหลือก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ของผู้นำชุมชนโดยตรงเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ในวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว คุณประสิทธิ์เจียวกกประธานโครงการคืนคุณแผ่นดิน ครบเครื่องเรื่องป่าบร้ากินป่าบร้าต้องจ่าวิรัต สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ